เอารถนะโอ้ยยังบุกเนาะ
<laughs> พี่น้องมึงดู นี่นะมันได้ที่แล้วนี่
ยังบ่ลง
สบายดีพี่น้องมึงเด้ มาโพดลงมานำท้องน้ำใส
มันท้องไฟพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
เขา
สบายดีสบายดี พี่น้อง
เอาลงไหมพ่อเอาคนลงกิน
ทุกคนพี่น้องเอ้ย
เอาคนลงกินเอาโทรศัพท์จัง
บ่ทันหมู่ดอกว่าสิเป็นยากน้อย
จะกินก่อนรถ
บ่ป้อนข้าวมันบ่
กินบ่ทันหมูเนาะทำเว้ย
นี่มา
ข่อยป้อนมันได้รถนะครับไปกิน ว้าย
จะเอาลงมาในชีหลอดอ่ะ
เนี่ย มันมีรอยนะ
ลงไปเอามันอยู่บ่นี่
เออ กินของมันติ๊บกับ
น้ำมาพี่ลอยพอดามอีตัวที่ทำมาหุงมาตัวบอกพี่มาเนี่ยมาพี่
มันเริ่มเนาะเอ้ย
จอดรถไว้อยู่ข้างทางจักอยู่บ้านยังอันนี้บ่ฮู้
สีทอง
วันสีทองนั่งลงอีร้อย ร้อยไปนั่งนะพ่อสิน บ่นั่งก็ยังออกมา ผู้20,000บ่ได้หลายเติบเนาะโอ้ยยายเอ้ยตำกะฮอดบ่แหลกเนาะเจ้าก็เลย พอเอาติ๊บข้าวไปทางลูกตี
เนี่ยนี่แหละมันแช่
ยังติ๊บข้าวพันมาอยู่ทางนี้เบิด
นัวแบบลืมโลกเลย
ยังข้าวพ่อสิน
ใส่เป็นงอละ
เดี๋ยว
กินกิน
กินแล้วถึกใจบางอ่อนคัก
มาเด้อพี่น้อง
อ่อนบ่สีกออกบ่สีกกองโพมออกแล้วก็เอาเนี่ยกินใส่ ข้างหนึ่ง
ยี่ห้อเฮิมเอ้า
กินก่อนนะกินก่อนนะวะ
ยี่ห้อเฮิม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ลาลาบ่ไปเด้อค่ะเด้อ
หามมาพี่
น้อยมามึงไปโลดแล้วมึงสิ มึงไปโลดลิงสิแล่นมา
โอ้ย
เอาห้องอ่อนในห้องอ่อนเนี่ยมัก
ยันงูใหญ่
อ่อนมากนะ มามักปะทู
กี่ขาวอยู่ข้างทางพี่น้องเอ้ยเพื่อฮอดจุดหมายปลายทางโอ้ยพอซินกับเอาคาตะกล้องขึ้นรถ
มา หิวเข่าพี่น้องเลย
รถคันบักใหญ่
ข่าวน้ำกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ยฮะ
ทิมมาสิกิน อย่าเห็ดเปื้อนนะลูกอุ้ยถูซ้ายซะ
โอ้
เชียงถูซ้ายซะลูก
โดย
โดยอย่าไปวนพ่อให้พ่อกินข้าว
ตำตัว ปิ้ง
เดี๋ยวออนมึงก็ไปเขาตอนนั้น
ทอดชิ้นหลอดพี่น้องเอ้ยครับ ปิ้งนี่ก็ใส่ไก่
อืม พระอยากกินปลาทูเหรอ
แล้วมันจกแต่แล้วมือ
เยอะร้อยอยู่
อ่อนอยากปิ้งปลาทู
ทูใหญ่
ปลาพริกแข็ง
บ่อยออกไปกินตากแดดอีกได้ <laughs> ใครจะถือสารเนาะ 9 โมง
อย่าเฮ็ดเอาเลย นั่งลง
กินจะอย่าวนวายมัน
เนี่ย อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
น้อยน้อยน้อย ลาลาลาลิงแล่นมาแล้วมึงเซ็ตอย่ามาหาข่อย
คุณไปถ่ายอยู่รถไป
ขึ้นไปถากับไผ มีความว่าอะไร เบิ่งมุมสูงพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
<laughs> เงียนเบิ่งกล้องงี้ น้อย พ่อใหญ่ซาลี่เนี่ยพ่อมึงน่ะน้อย <laughs> เพิ่นเป็นซาลี่ตลอดเลย
มันฮ้อนในกระจง มันต้องกินน้ำเย็นตลอดคอยว่าบ่ได้กินน้ำเย็นเนี่ย มันแบบตบโป้ง
ตีบข่าวก็ห่อไปห่อมันนี่เลยพี่น้องเอ้ยร้อยโตก็กินทั้งโตพุ่นติมันมาจกตีบเฮา <laughs> สิ9 โมงนี่หิวข้าวติจ้ะ บ้านนี้หมออยากเอาแต่สำเร็จรูปเด้อหมอนี่ <laughs> บ่อยากเอาตำถั่วอันนั้นสิอื่นลงเนาะ
มากอก
อยู่กินน้ำโรตีซุปเปอร์เด้ซะ
อืม
มันสิกิน
ตัวว่าตัวว่านี่ เจ้าเพิ่งบ่ได้กินน้ำมูกแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> ซุปเปอร์ท้องไข่แล้วเนี่ยนะ
สาวนี่
โดย บ้านสีทอง
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาหรือไหม
ชิมหามกัน
เจ้ากินก่อน5 นาทีข่อยกิน5
จับเอ้ย
นะครับ
นาที
โดย
เราจะกินอยู่รถ
ทำกินข้าวไปนี่มาผู้เด้อจังแหว่เรา
ก็กินกัน หึ ลงมาลงมา
บอก
หึ
มาจากแหว่แล้ว
อืม จัดไป
ของก็เน่าไปแล้ว
เงาน้อง
เขียยังเขียตาย
เดินใจกระต่างแหงเรื่องพ่อใหญ่
เย็บเย็บเย็บ
หาลิงก็มา ไปลิง ไปหาลิงก็มา
ไปหาลิงก่อนบ่
อืมหม้อว่ะหม้อแล้วครับ
เออส่วนบักน้อยนะ
ให้มันนี่ไปรถมาว่ะ ทำจะไปแถวมาว่ะ
<laughs> มันก็บ่เดี๋ยวมันก็ห่วยแหล้วเขาเอาเรื่องมัน
เวลาย่อมันแม่นเอาแต่ลิงแต่มัน
นี่
เป็นอันนั้นลงอย่างนี้หมอยาก
ไม่เห็นยังเคย
หาลิงก็
มันเคยเห็นบ่
เอาเจ้าเวลาย่อแล้วเจ้าเอาลิงกัน
เออลิงตาแดงลิงปากแดงนะ
ใช่ป่ะหมอยาก
บ่แม่นหยังจะหน่อยไปแล้วจะหาเขากินจะกินลงไป
อืม อืมไปกินแล้ว
เพศยังมาแวะเล่าบ่
อืม
พาเที่ยวก่อนบ่
ก็บ่ฮอดเพลแล้วฉันไปสิเกอหมู่ให้ลุง
บอกเขาแล้ว มันก็กลับเมื่อบ่ทันอยู่แล้วเนาะเพศน่ะ
ทำเคยเห็นเลยเด้ลิงตอนไปวัดหยังกับลุง
วัดใช้เฮ้ย
วัดมหาโชคบ่ ก็มีลิงแต่ว่า
มันบ่แม่นลิงมันทะนีน่
เออ ก็นั่นแหละ มันก็อันเดียวกันนั่นแหละ
ถึงว่าย่านมันก็มีแต่ให้ข่อยอุ้ม
คันกูนั่งในกูกินข้าวบ่แซ่บแล้วทำ นั่งเลย
นั่งนอกดีแล้วเจ้าเนาะ
เสมอเนาะลอย ให้อีน้อยออกมานั่งนอกแล้วแม่ก็บ่ออก จะเป็นเขียว หมอบ่หนาวบ่ หมอนั่งนอกว่ะ จักหน่อยลุกขึ้นแล้ว เฮ้อ มันเป็นอีหยัง จักหน่อยลุกขึ้นแล้ว อีน้อย แม่มึงเป็นหยัง เคาะปอกปอกปอก โอ้ ใจเด้อบ่ เมื่อก่อนก็จอดสองเทื่อก็เยี่ยวสองเทื่อก่อนก็ได้
ปวดเยี่ยวอยู่นะ
แถมใส่ส้งขาสั้นใส่ส้งขายาวมา เพราะว่าอยากอายคน น้องนั่นแหละ ตำถั่วกินมันเบิดเด้
เบิ่ง เดี๋ยวใส่คิว เอ้า
ให้พ่อกินนำแน่ พ่อกินนำแน่พ่อ ตั้ง 5,000 บ่ได้ต่อแล้ว <laughs> ไม้บักใหญ่ก็ไปกะต่อแล้วเนาะ
เนาะ
15 บาทเนาะ เงินบาทกะ แต่การพอกินอยู่
ต่อเราเหลือไม้แบบ 7-8 บาท
7-8 บาท
ตอกละเท่าไหร่
อันนี้ตอกละ 20,000
เอาคุณจะมาทำนั่นต่อ
มันบักหำนั่น แค้นข้าวบ่เฮ้ย น้ำก็เอาขึ้นอยู่เด้ ไปเช้ามันสิทันออกมาบ่ ลิงมันกันหนาว อย่าถอดเกิบเด้อลูก อย่าถอดเกิบนะ
หาลิงหน่อย มาหาลิง
หลังไม้มันถังตา อิ่มแล้วบ่ กินมันอิ่ม มาจับ
เ
ห็นคิวกันเฮา แม่ทำงานแม่เสียเงินไปเถาะ
มัน
เบิ่ง
เบิ่ง เบิ่ง หยังติดมือน่ะ
ของไอ้นั่นเขาเอิ้นปลาแข่งไก่
ขี้ดินติดมือ
ปลานี่นะ บ้านเฮาน่ะปลาทูเบิด
บ่ กินโลด กินโลด
ปลาแข่งไก่
คนกับตา
เฮ้ย มันคือแข่งไก่บ่
กลับไปเอาขวดน้อยอีกน้อยก่อน เอาเฮ้ย จ้าแม่ลูกกินโตนี้
บ่กินดอก
เอาบักน้อยกินนี่
ซอยจุยังกิน
บ่ออกไปได้ลูก
ข่อยพี้ควรเว้า เพราะว่าเจ้ากินซอยจุ ข่อยบ่กิน
เขาเจ้าคันปิ้งสุกหลาย พะยามมันเหี่ยวเนาะ เขาเจ้าก็เลยเอาพอส่ำนึงเด้ มันจั่งสิใหญ่
อย่ามาเกินกินนะนี่นะ
กะอย่าคนกว่า
มันบ่กินบ่ซิมรอบ
บ่เนาะ
กินแต่ไก่ กินแต่ไก่
ใช่นะ
กูบอกว่าอย่ามายืนใกล้
มาส้มมะนาวใส่
ร้านหานู่นมันหมดแล้ว อย่า โอ้ย
น้อง
กิน โอ้ย
ดีมันดี
เมื่อมายืนจับมันมาบ่
พี้มาหาพ่อ พี้มาหาพ่อ พี้มา
บ่
กินบัดนี้
แล้วแถมทำบ้าของบ่ม
มา มา
มา
พู้นไปยืนพู้น ไปยืนพู้น ไปยืนหม่องกระตุกน้ำนะ เดี๋ยว ยืนหม่องกระตุกน้ำนะ เดี๋ยว
ลงแต่แอวอยู่นี่เนาะ
มันบ่ลง
ใส่แน่
อุ้ย บ่ใส่เด้ มันเปื้อน
แต่ว่าสิไปมันก็ยังว่าห้ามบ่ไป ห้ามสิมอ
ย่างไป ย่างไป
อันนี้ไปโลด
ยืน ยืนอยู่
ซุยไปนะ ไกลบ่
โอ้ย หาลักอยู่บ่ล่ะพี่
หาเที่ยว
ข้อยลดย่าน ข้อยเห็นข้อยก็ได้ มันแล่นมาใส่กะด้อ สิเข้าฮอดรถนำ คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี